สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเซนทีมงานกวงเส้งออกง่ายได้ชัวร์กันอีกแล้ว วันนี้น้องเซนมีรถกระบะแต่งซิ่งสี่ประตูมาฝากพี่ๆกับคันนี้เลย Isuzu D-Max 2.5 ได้เป็นตัว Z นะคันนี้รถปี 15 ใหม่เส้นตอนๆเท่านั้นเอง และที่สำคัญคันนี้นะมีส่วนลดให้มากกว่า 40,000 บาทกันไปเลยคุณพี่ คันนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 458,000 บาท วันนี้คลิปนี้น้องเซนให้ส่วนลดไปเลย จัดไปในราคาพิเศษเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ 064777 หรือ add ไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืมตัว at ด้านหน้านะคะ มาดูราคา300,000ว่าบาทได้อะไรบ้างนี่ ด้านหน้านะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย ขาได้เป็นแบรนด์อีซูซูแล้วเรียบร้อย สวยๆแบบนี้เลยคุณพี่ไฟหน้าหน้าไม่แตกไม่ราวนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้ว บอดี้จะได้เป็นสีขาวนะคะสีสวยเสมอรอบคันแม็กจะได้เป็นสีชาสวยๆแบบนี้เลย และที่สำคัญคันนี้มีบันไดขึ้นลงให้แล้ว ได้เป็นกระบะสี่ประตูนะ บอดี้ขาวภายในดำนี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะ ภายในได้เป็นภายในดำเลยคุณพี่เลยเบาะได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกหนุ่มสบายแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยที่มาพร้อมแอร์แบ็กแล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นเครื่องเล่นแบบหน้าจอทัชสกรีนคันนี้นะคะบลูทูธได้ CD ได้นะ USB MP3 ได้เร็วเรียบร้อยแล้วคันนี้มีกล้องมองถอยหลังให้เร็วเรียบร้อยนะ แล้วก็แอร์คันนี้ก็ปรับได้สูงสุดถึง4ระดับกันไปเลย เกียร์คันนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาพี่ได้เป็นเกียร์ manual เร็วเรียบร้อยนะคะ5 speed 5เกียร์เกียร์แบบเขาเรียก5เกียร์อะนะคะสำหรับคันนี้นะมีเครื่อง Defi ให้นะคะคุณพี่นะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้นะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อยอมแมวแน่นอน 100%เดี๋ยวน้องเห็นให้ดูในส่วนของซีลซอกฮิตทีนี้ซีลสองนะไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวหนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่เคยเม็ดอาดด้านบนปั๊มเดิมมาจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยนี่ แล้วก็ด้านบนสะอาดสะอาดไม่มีครับยันครับอัคราใดๆนะคะ เดี๋ยวเรราคาหน้าไปกันอีกรอบหนึ่งนี้นะคะ Isuzu D-Max นะพี่หน้าเครื่อง 2.5 ได้เป็นตัว Z รถปี 15 ใหม่ 143,000 กิโล ราคาหน้าปลาย 458,000 วันนี้น้องเซนให้ส่วนลดไปเลยเหลือเพียงแค่399,000 บาทเท่านั้นนะ คันนี้คุณพี่ท่านใดสนใจจบสดไม่บวก VAT เพิ่ม 7%นะคะ หรือจัดไฟแนนซ์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ว่าบาทประมาณนี้นะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบอดี้รอบนอกกันบ้างดีว่าคันนี้บอกเลยว่าสวยและไฟฟ้าให้เร็วรอบคันนะพี่นะปรับกระจกได้ นี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ด้านท้ายนะ นี่มีสปอยเลอร์ที่ตัดกับตัวรถมาพร้อมไฟถอยและแม็กไลเนอร์กับของดีแม็กไฮแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่แล้วก็มีในส่วนของกลองมองถอยหลังให้แล้วไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีราวนะพี่นะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องว่าไป นี่แต่งซิ่งให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าได้ไปก็คือคุ้มมากๆของเซ็นให้เลยห้องเครื่องเดียว เครื่องเดิมๆมีทุกอย่างเดิมๆนะ บอดี้สวยๆ นี่ด้านหน้าก็คือสวยเลยนะพี่นะ รับประกันอยู่แล้วว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำยอมแมวแน่นอน100%มาให้เลยเครื่อง นี่ได้เป็นเครื่อง VGS Turbo นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเครื่อง 2.5 ใช้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลคันเดิมพี่นะ มีแผ่นเพชรอยู่ซีลศอกไม่ซาซี่ไม่ผลซี่หัวน็อตไม่แกะไม่ไขฝากระโปรงคันนี้ก็คือเดิมเดิมโรงงานกันแบบนี้เลย สำหรับคันนี้ย้ำนะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่458,000 บาท วันนี้คลิปนี้น้องเซนให้ส่วนลดพีๆไปเลย จะเหลือในราคาพิเศษเพียงแค่399,000 บาทเท่านั้นนะคะ พีๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องเซนโดยตรงได้ที่โทร 063-506-4777 หรือแอดไลน์ได้ที่ @ks1234 อย่าลืมตัวแอดด้านหน้านะ ยังไงคลิปนี้ EP นี้น้องเซนต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ น้องเซนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเซนและทีมงานกวงเส็งของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ